พระบรมโลกเทศจึงได้ธรรมะ บอกเราจะต้องบำเพ็ญเพียรใหม่ เลิก ทำทุกขกิริยา ที่หกปีผ่านมานั้น ก็มาเริ่มฉันอาหารให้เพิ่มมีอาหารทางกาย เพิ่มมีอาหารทางใจ จึงมีพลังกายพลังจิตเพื่อคิดค้นหาธรรมะต่อไป เลยมาเสวยพระกยาหาร ขึ้นอีก ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเกิดสังหรณ์จิตว่าไม่ใช่เป็นผู้มากน้อย เป็นผู้สันโดษมากๆกลับมาเสวยพระกยาหารจึงทิ้งพระพุทธเจ้าเสีย การทิ้งนี่เนี่ยอยู่ผู้เดียวเดียวได้ ถูกต้องแล้ว ทำให้เกิดความสำเร็จในการปฏิบัติธรรม ไม่ต้องการให้ปัญจวัคคีย์ต้องต้องมาปฏิบัติแต่ประการใด พระองค์ก็มาปฏิบัติตนเองทั้งด้านกายเพิ่มขึ้นด้านจิตเพิ่มขึ้น ถึงได้เสวยพระกยาหารในครั้งสุดท้ายที่จะได้สำเร็จ เลยเสวยพระกยาหารของแม่นุชนาถสุชาดาเรียกว่ามะข้าวมัทุปายาต เสวยหมดถาดเรียบร้อยแล้ว ก็ลอยถาดลงไป ว่าธรรมะอยู่ตรงไหนเป็นขั้นขัดข้องทางเทคนิคอย่างไรพระองค์จะได้ทราบ ถาดวิ่งขึ้นเหนือน้ำทันที วิ่งขึ้นเหนือน้ำเลย ก็ได้จับจุดใจความได้ว่าอ๋อต้องฝืนใจ ทุกอย่างในโลกนี้ต้องฝืนใจทั้งหมด